สวัสดีครับผมจากช่อง CarVibe ยินดีต้อนรับเพื่อนๆสู่คลิปรีวิวใหม่ล่าสุดวันนี้เราจะพาไปชมมอเตอร์ไซค์รุ่นล่าสุดที่ทุกคนรอคอย นั่นคือรุ่น Ducati Monster 2026 ที่พร้อมเปิดตัวและสร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้วงการ NakedBike ทั่วโลก เริ่มจากหน้าตาภายนอกดูกาติได้ปรับโฉมครั้งใหญ่โดยเปลี่ยนมาใช้ชุดแฟริงที่ปราดเปรียว ท้ายเบาลงพร้อมล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่และท่อไอเสียระบบใหม่กับหม้อน้ำที่ใหญ่ขึ้น ให้ภาพรวมโฉบเฉี่ยวและทันสมัยขึ้นอย่างชัดเจน นี่คือก้าวสำคัญของ Monster ที่ถูกจับภาพขณะทดสอบในยุโรปและคาดว่าจะเปิดตัวภายในปี 2026 หัวใจสำคัญของ Monster 2026 คือเครื่องยนต์ V2 890cc เครื่องเดียวกับ Street Fighter V2 และ Panigale V2 ซึ่งออกแบบให้แรงขึ้นทะลุ 120 แรงม้า พร้อมแรงบิด 93.3 นิวตันเมตร นับ 8,250 รอบ นาทีถือว่าแรงกว่า Monster 937 รุ่นก่อนที่เคยใช้เครื่อง Testastretta ที่มี 111 แรงม้า และแรงบิด 82 กิโลวัตต์ ประมาณ 111 แรงม้า จุดเปลี่ยนอีกจุดคือดูกาติได้เปลี่ยนจากระบบวาล์ว Desmodromic มาเป็นระบบ DOHC ที่ใช้สปริงกลับซึ่งทำให้น้ำหนักเครื่องยนต์เบาลง ลดการบำรุงรักษาและตอบโจทย์ผู้ขับขี่ในชีวิตจริงมากขึ้น เครื่องยนต์หนักเพียงประมาณ 54.4 กิโลกรัม 119 ปอนด์ 9 เพนนี และยังมีตัวเลือกชุด Racing Kit เหมือน Street Fighter V2 ที่เพิ่มแรงม้าเป็น 126 แรงม้า และลดน้ำหนักลงได้ 4.5 กิโลกรัม 9 ปอนด์ 9 เพนนี โครงสร้างตัวถังก็มาใหม่ โดยใช้เฟรมอลูมิเนียมโมโนค็อกซ์ที่ยึดติดกับเครื่องยนต์คล้ายกับดีไซน์ของ Panigale V4 ช่วยให้ตัวถังมีความกระชับแข็งแรงและเบาเหมาะกับมอเตอร์ไซค์แนว naked มากๆสำหรับดีไซน์ตัวรถยังคงเอกลักษณ์ Monster ไว้คือถังน้ำมันทรงกล้ามเนื้อเปิดเห็นเครื่องยนต์และเส้นสายชัดเจนแต่ครั้งนี้ถูกตีความใหม่ให้ดูทันสมัยขึ้น และอาจจะมีน้ำหนักการตกแต่งเพิ่มขึ้นเล็กน้อยตามที่บางคอมเมนต์ระบุว่า ดูเหมือน Monster รุ่นเก่าๆน้อยลงแต่ใกล้เคียงทางเลือกที่ใช้งานได้จริงมากขึ้น ตอนนี้ดูกาติยังไม่ได้ประกาศราคาอย่างเป็นทางการ แต่มีข้อมูลว่า Monster 937 ซึ่งเป็นรุ่นก่อนหน้าในตลาดสหรัฐอเมริกาเริ่มต้นที่ประมาณ 13,195 ดอลลาร์ ราว 450,000 บาทไทยในอัตราแลกเปลี่ยนปัจจุบัน รุ่นใหม่ 2026 ที่มีเครื่องยนต์ใหม่และเทคโนโลยีเพิ่มเติม อาจมีราคาสูงขึ้นเล็กน้อย ขีดขีดขีด ต่อไปผมจะพาไปชมสคริปต์ในรูปแบบ cinematic YouTube วิดีโอที่คุณขอตามสไตล์CarVibe เรียบง่ายแต่ดึงอารมณ์ ลีลาเข้มข้นและจบให้แบบมีจังหวะ ขีดขีดขีด สคริปต์ประมาณ 900 คำ หวัดดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่CarVibe ผม วันนี้เราพามาดูตัวล่าจากดูกาติที่หลายคนรอกันมานานนั่นก็คือ Ducati Monster รุ่นปี 2026 รถ naked รุ่นใหม่ที่มาพลิกโฉมวงการอีกครั้ง ซีนรถขณะหยุดนิ่งในสตูดิโอหรือถนนโล่ง สลับภาพขับขี่จริง นี่คือสายเลือด Monster รุ่นใหม่สิ่งแรกที่เห็นคือ fairing ใหม่ ลายเส้นดุดันท่อไอเสียใหม่ล้ออลลอยลายใหม่แค่นี้ก็เตะตาระดับ 10 แล้ว ซูมที่เครื่องยนต์ เอฟเฟกต์เสียงกริ๊งกริ๊งชวนให้ตื่น เครื่องที่แน่นเปรียบเพื่อนๆคือ V2 ขนาด 890 cc ใช่แล้วครับก่อนหน้านี้เราเคยขี่ 937 cc ที่กินใจอยู่ตอนนี้คูเปอร์ทำให้แรงม้าพุ่งเป็น 120 แรงม้าที่ 1750 รอบ นาทีแรงบิด 93.3 นิวตันเมตรที่ 8,250 รอบ นาที กราฟิกตัวเลขเทียบเฉียบเฉียบ ไม่ใช่แค่แรงม้านะครับ ดูกาติยังลา goodbye ระบบ Desmo ที่ซับซ้อนมาใช้ DOHC ระบบสปริงกลับที่เบาและประหยัดกว่าน้ำหนักเครื่องเหลือแค่ 54.4 กิโลกรัมเท่านั้นและอาจมีชุด Racing Kit เพิ่มแรงม้าเป็น 126 แรงม้าและเบาลงอีก 4.5 กิโลกรัม เรียกว่าถ้าใครชอบสายสนามหรือสายถนนประจำวันจัดได้ทั้งคู่ ภาพโชว์โครงตัวถัง เฟรมโมโนค็อกซ์อลูมิเนียมแบบใหม่ แข็งแรงทนแต่เบาจนรถ balance ได้ง่ายเหมือนตัวได้ DNA จากพานิกา V4 มาเต็ม มุมภาพที่ดีไซน์ถัง ดีไซน์ยังมีความเป็น Monster ดั้งเดิมอยู่ถังกล้ามเครื่องเปิดเซ็กซี่สใจแต่เส้นสายชัดขึ้นเท่ขึ้น และพร้อมทำให้ใช้งานจริงได้ดีกว่าเดิม ตะลึงมุมขับขี่จริงบนถนน ในตลาดสหรัฐ Monster 937 รุ่นก่อนหน้านี้เริ่มต้นราว 13,195 ดอลลาร์ ถ้าเป็นรุ่นใหม่แน่นอนว่ามีฟีเจอร์เพิ่ม ราคาคงโอเคสมเหตุสมผลครับ คลิปจบด้วยรถขับผ่านกล้องแล้ว cut ลงโลโก้ สรุปเลย Monster 2026 คือจุดเปลี่ยนหัวใจใหม่เครื่องแรงขึ้นเบาขึ้นโครงใหม่เทคโนโลยีใหม่แต่ยังเป็น Monster อย่างเต็มตัวที่ทำให้คุณทั้งสาย naked และสายใช้งานประจำวันหลงรักได้อีกครั้ง ถ้าอยากดูรีวิวเจาะลึกเพิ่มเติม พัฒนาเซตออโต้หรือดูเทียบกับรุ่นก่อนๆบอกมาได้เลยผอมาจากจับรายละเอียดมาให้ครบ และอย่าลืมกดติดตามกดไลค์แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ